สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผม นิลมังกรครับผมก็วันนี้ จะไปตกปลาแล้วผม <laughs> จะเตรียมจะเตรียม ของไปตกปลากันครับผม ก็วันนี้ ว่าจะไปห้วยฮ่องไคร้แหมครับผม <laughs> หมายฟรีวันนี้วันอาทิตย์ครับผมผมว่าจะมีที่ลงก่อนเดี๋ยวเราไปดูครับก็ เดี๋ยวเก็บของกันครับผม ผมว่า จะมีที่ลงก่อนวันนี้ ก็โอเคครับเดี๋ยว ผมจะเก็บ ของขึ้นรถกันครับผมเดี๋ยว ไปปะกันแถมกันก็ที่ อ่างห้วยฮ่องไคร้ครับผมโอเคครับผมไปแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปปะกัน ที่อ่างเลยครับผมนี่เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วผมครับมอเตอร์ไซค์คู่ใจ โอเคครับผมก็ เดี๋ยว ไปที่อ่างเลยครับผม อ่างห้วยฮ่องไคร้เจ็ดครับผม ก็ถ้าโชคดีก็มีที่นั่งครับ แต่ถ้าหมานก็ได้ปลาครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวปลากันพวกนะผม ยังไม่ได้ตั้งตั้งกล้องนะครับตั้งสายตั้งทุ่นนะครับผม ปลานวลจันทร์น้อยมาแล้วครับผม วันนี้โชคดีหน่อยครับ ลูกค้ามาเยอะ <laughs> ลูกค้ามาเยอะ นานๆเพิ่นมามาแค่นักครับผมก็เลยมีที่นั่งครับผมแล้วก็วันนี้จะมานก็ จะได้กี่แต้มครับผม โอเคครับ โอเคครับผมก็วันนี้ มาห้วยคายแหมเช่นเคยครับผม มาถึงตะกี้แล้วผมก็ได้นั่งอยู่ครับผมตรง ทางขวาลัก วัดน้ำนะผมทางขวามาประมาณสักสิบเมตร ก็วันนี้ เล่นระยะห้าสี่ครับผม ก็ได้ไปสองแต้มแล้วผม ปลานวลจันทร์ วันนี้น้าๆไม่ค่อยมีนักเท่าไหร่ครับผมว่าเป็นไปไหนกันเนาะ ผมมาถึงนี่เกือบแปดโมงแล้วก็ยังมีที่นั่งอยู่ครับผม <laughs> มันติด ในหน้าดิน ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ โอเคครับผมเดี๋ยว ไปนั่งลุ้นกันต่อครับแต่ก็วันนี้ ที่แน่หมอปลามแล้วครับผมโอเคครับผมลุยกันต่อครับเดี๋ยวไปดู ว่าจะได้กี่แต้มครับวันนี้โอเคครับผม
จอมพี่ เข้าใกล้ไปแบบ ก่อนก็ได้แทงก็ได้แบบ ไหนฟังไหน ไม่ซึกเลยป่า
ตอนนี้อาการโดยทั่วไปเงียบสนิทเลยครับผม <laughs> ก็ น่าจะเป็นอีกกุวันครับแต่ว่าผมมาก็ช่วงนี้ก็เงียบเหมือนกันครับผมแล้วจะกินแอมกัมก็สักสองสามโมงสี่โมงไปครับผมอากาศมันเริ่มเย็นนะแต่ตอนนี้มันร้อน หรือว่ามันหมดละ <laughs> อาการไม่ค่อยมีแล้วผมยกเปลี่ยนเหยื่อตลอด เดี๋ยวรอ ดูครับ กำลังไปแอลกะเดี๋ยวก็มาครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ
เอานะ
ตอนนี้ก็ บ่ายโมงแล้วผม เงียบมากๆเดี๋ยวผมจะลองย้ายไปนั่งข้างๆน้าเพื่อนพุ่นครับ ทางซ้ายซ้ายของแนวหลัก วัดระดับน้ำเรา ก็เดี๋ยวลองไปนั่งดูครับ <laughs> ถ้าไม่มีมาดิ้นก็ ปิกบ้านนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวลองย้ายดูครับ
ปวดได้
อืม
แบบว่า
บ้านี่ ว่ากินนิดนิด นั่นโดนแล้วนะ
ขี่มันได้หมดเพื่อน
อันนี้ก็บอกหมูแล้วบ่ ใส่ก๊อกกันนะก๊อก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 
เนี่ยมันนี่ได้สองตัวแล้วฮะ ที่นั่นเกี่ยวกับขั้นตอนเปิดแล้ว
ยกกิ้ว ตัวหายไปไหน มันต้องมันต้องระบบเงยนะ หายไปไหน นั่นโดนแล้ว
โอ้ไม่กินเลย
เออ
โอ้ เออปล่อยยัง
เออ
ปล่อยหมอ
อนุรักษ์กันแล้ว
สามหมูสามหมูไปไหนครับ
ตัวมันสามสามศูนย์ลูกมันเหมือนสองเจ็ดอ่ะ
ดูพี่ดูไว้
ให้ก็ดูตั้งแต่เจ้าแล้วดู ให้ก็ดูเพิ่งฟิตตั้งแต่เจ้าแล้วดู จากอากาศอย่างแล้ว
ก็จะพอแล้วเนี่ย
นี่ก็ตายอ่ะ เป็นหยอกกลางอากาศมันไม่ออก
วันนี้ก็ห้าโมงแล้วครับผม <laughs> ก็วันนี้ มาตก เหลียวครับผมก็มาตกระยะห้าสี่นะครับผมมาตก ปลานวลจันทร์ครับ ก็พอได้ครับวันนี้เดี๋ยวไปดูผลงานวันนี้ดีกว่าครับผม มาปามครับวันนี้
อาจจะบอลแล้วนะมาปลายสายแล้ว
วันนี้ในประมาณนี้ครับผม สิบปลายครับ ก็ เดี๋ยวจะเก็บอุปกรณ์แล้วผมเดี๋ยวประกันทริปหน้าจะไปที่ไหน หรือว่า จะมาที่นี่ครับผมมันฟรีครับ ก็ ฝากด้วยนะผม นิลมังกร fishing เรื่องปลาเล็กไว้ใจผมครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวปะกันทริปหน้าครับผม สวัสดีครับ